ก็ขอกราบสวนสัตว์สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง QNP ZERO TV และตอนนี้ทุกคนอยู่กับคลิปตอบคำถาม Q and A ฉลอง หนึ่งพัน Subscribe ขอขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่า ก็ดองคลิปกันมานานเนาะ ก็รู้สึกว่า <laughs> เราจะเป็นสายดองคลิปซะเหลือเกินนะครับผมนะ ก็วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันใน map พี่ไอ ดับเบิลยู เค ซี หรือพี่ไอวินล็อกเกอร์นั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้กันนะครับผม map นี้เนี่ยจะเป็น map แนวแต่งตัวนะครับผม ไม่ว่าจะคุณจะแต่งตัวเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้ให้ทุกคนได้เลือกกันนะครับผมนะ ไม่ว่าจะแต่งตัวเป็น เอ่อ พี่ไอเวอร์ชันนุ่งนิ่งน่ารัก หรือว่าจะเป็นแบบ เอ่อนักกล้ามอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะ มีเยอะเลยนะครับผมนะ อ่าโปรโมทแค่นี้พอนะครับ โอเค เรามาเริ่มตอบคำถามกันจริงจังกันดีกว่า มา เริ่มที่คำถามแรกจากน้องปันนะครับผม เขาถามมาว่าในอนาคตจะ stream หรือว่าทำคลิป ตอนเนี้ยก็คือจะทำควบคู่กันไป ก็เคยบอกกันใน stream แล้วว่าจะทำควบคู่ ดังนั้นก็จะในอนาคตจะถามว่าจะทำเอ่อจะ stream หรือว่าทำคลิปก็จะทำควบคู่กันไป นั่นแหละคือคำตอบครับผม <coughs> คำถามต่อไปจากเอ่อน้องเฟิร์นนะครับผมนะเป็นชื่อญี่ปุ่นขออนุญาตไม่อ่านละกันนะครับ <laughs> ก็น้องเขาได้ถามมาว่าพี่มีแฟนหรือยัง ไม่มี โอเค ไปคำถามต่อไปกันเลย ต่อไปจากน้องเอ่อ ดับเบิลยู วาย ดับเบิลยู เอ๊ะ วาย ดับเบิลยู วาย เออโหอ่านอะไรกูเนี่ย ได้ถามมาว่าพี่คิดยังไงถึงได้มาทำ YouTube ก็เมื่อตอนเด็กๆประมาณป สี่ ป ห้า มั้งจำไม่ได้ก็คือได้ดูพี่แป้งซีบิงนะครับผมนะ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย เชี่ย รู้สึกว่าชอบว่ะ ก็เลยติดตามพี่แกไป แล้วรู้สึกว่า ดูไปสักพักเนี่ย ก็เลยอยากจะเป็นแบบพี่แก ก็เลยแบบว่าเออได้ทำมาทำมาจนมาถึงตอนนี้ แต่ว่าเพิ่งมารู้อีกทีตอนทำก็คือว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะทำตามพี่แป้งอย่างเดียว ก็คือเห็นพี่แป้งเป็นไอดอล แต่เหตุผลที่มาทำก็คืออยากมอบความสุขให้คนดูนั่นเองนะครับ กูเอารออีกแล้ว กูเอารออีกแล้ว โอเค ไปคำถามต่อไป คำถามต่อไปจากน้องทีทีนะครับผมนะ ถามมาว่าพี่ชายใหญ่คุงอยากเห็นให้อยาก อยากได้ hyper ผมเปล่า ฮะ อยากเห็น hyper ผมเปล่า หรืออยากได้ hyper อันนี้งง อย่าคิดเยอะ เอาจริงละ เอาจริงจังละ อ้าว เฮ้ย อยากโดนสักหมัดหรือเปล่า หยอกหยอกหยอก โอเค น้องเขาได้ถามมาจริงจังว่า พี่คิวชื่อพี่คิวใช่ไหม เออจริงๆแล้วผมชื่อว่าสมยศนะครับผมนะ ครับ ชื่อใครก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> โอเค ไปคำถามต่อไป คำถามต่อไปจากน้องพี่กุลฟาเวอร์หรือว่าฟาเวอร์พี่กุลนะครับผมนะ อนาคตจะเล่นเกมอื่นไหมนอกจาก Roblox มีแน่นอนครับผม ขอแค่ทุกคน donate สนับสนุนผมหรือว่าดูผมไปเรื่อยๆ ก็จะมีเกมใหม่มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม อ่าอันนี้ น้องเฟิร์นเขาถามมาเพิ่มว่ะทุกคน พี่อยู่จังหวัดอะไรนะ ไม่บอก
Nope.
ต่อไป พี่ได้ทำเอ่ออะไรทุกวันหรือเปล่านะ ทำอะไรทุกวันหรือเปล่า หมายถึงทำอะไรในทุกวันในเวลาว่างเหรอ วาดรูปครับ ต่อไป พี่จะทำในสิ่งที่คนดูต้องการหรือเปล่านะ บางคนครับผม บางคน ต้องบอกว่า เอ่อ ต้องบอกว่าบางคน จะเปิดรับสมาชิกตอนไหนเหรอนะ ในเมื่อถามแบบนี้ แสดงยังยังไม่ได้ดูใช่ไหมล่ะ หากยังไม่ได้สมัครสมาชิก และยังไม่ได้ดูคลิปที่สมัครสมาชิกแล้วก็ไปดูก็ได้เลย ปั๊บ โอเค มาคำถามต่อไปจากน้อง เอ่อ มากัน มากัน มา เออ ช่างแม่ง โอเค น้องเขาได้ถามมาว่า พี่ชอบแมปอะไรมากที่สุดครับใน Roblox ชอบที่สุดอย่างนั้นเหรอ คิดไม่ออกว่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ มันก็ไม่มี map ที่ชอบตายตัวครับผม ก็คือเราเราเล่นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าชอบแบบชอบเล่นบ่อยก็จะเป็น map เอ่อ Toilet Tower Defense กับ The Strongest Battleground แล้วก็ Slap Battle มีอยู่สาม map ที่ค่อนข้างจะเล่นบ่อยนะครับ ช่วงนี้ โอเค คำถามต่อไป พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้ว เอาจริงจังหรือตั้งแต่เริ่ม ถ้าตั้งแต่เริ่มเนี่ย น่าจะได้สักเจ็ดปีแล้วไหม น่าจะสักเจ็ดแปดปีนะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไปคำถามต่อไปอีกคำถามหนึ่งก็คือเขาถามมาว่า พี่อยากลองเล่น Tower Defense map อื่นไหม ก็น่าลองนะ ถ้ามีมันก็ถ้ามี map ที่เป็น Tower อื่นก็น่าลองเหมือนกันนะครับผม โอเค ต่อไปจากน้อง เท็น ที เอช นะครับผมนะ ผมไม่มีคำถามอะไรหรอก แต่ดีใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับผม โอเค คำถามต่อไปจากน้องโจโจ้ โอ้โห ถามมาสี่คำถามหรือเปล่า อ๋อไม่ ถามมาสี่คำถาม โอเค ตั้งแต่ หนึ่งพัน ซับ รู้สึกยังไงบ้าง ดีใจมากครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันตั้งแต่เริ่มนะครับผมนะ ขอบคุณมากๆนะครับ ปัจจุบันพี่มีแฟนไหม ถ้าไม่มีเพราะอะไรถึงไม่มีครับ น่าจะเพราะผมไม่หล่อมั้ง อันนี้ไม่รู้ครับ แต่ว่าน่าจะเพราะผมไม่หล่อมั้ง แต่ก็ไม่ได้รีบมีนะ ในอนาคตพี่หวังจะทำ YouTube ต่อไปนานแค่ไหน ก็จนกว่ามันจะไม่มีอะไรให้ทำแล้ว หรือว่าก็จนกว่ามันจะเบื่อครับ หรือว่าก็จนกว่าจะทุกคนจะไม่ได้สนับสนุนผมแล้ว ก็จะไม่ ก็จะเลิกทำ แต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำต่อไปอ่ะ ผมไม่น่าจะมีเหตุผลให้เลิกทำมั้ง ต่อไปจะเป็นของน้อง เอ่อ อาร์ บี สอง นะครับผม พี่อยากเล่นแมป The Strongest Battleground ไหม ก็เล่นแล้วนะ ก็ใน stream เล่นอยู่เยอะเลย ก็ลองไปตามตามดูได้นะครับผม พี่อยู่จังหวัดอะไร ไม่บอก
Nope.
ตตรงที่พี่ stream คือที่ไหนอยากรู้มาก ร้านเกมครับ แต่ไม่บอกว่าร้านไหน ต่อไปจากน้องปันนะครับผมนะ โอ้โห ถามอีกแล้ว พี่มีน้องแท้ๆไหม มีครับ พี่จะเล่น map อะไรต่อ ไม่รู้ครับ พี่จะ พี่จะล่าค่าหัวใน Blox Fruits ไหม ถ้าอยากให้ล่าก็ไปรอดูใน stream นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างนะครับผม อิอิ ต่อไปนะครับผมปิดด้วยคำถามของน้องเทนนะครับ พี่ชอบกินอะไรมากที่สุด นมช็อกโกแลตครับผม อีกอีก พี่ไม่ชอบคนแบบไหน อีโก้สูง เอ่อ เห็นแก่ตัว หรือว่าพวกนิสัยเสียนั่นแหละเออ นึกไม่ออกอ่ะ มันเป็นพวกนิสัยเสียก็เราก็นึกไม่ออกว่ามันมีนิสัยเสียแบบไหนมั่งนะครับผมตามนั้น โอเค คำถามมีประมาณนี้นะครับผมขอโทษที่ดองมาตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่ต้นนะครับผมนะ ดองมาประมาณก็ เอ่อ น่าจะสองสามเดือนได้แล้วอ่ะ <laughs> ก็มันมีคำถามแค่นี้นะครับผมนะ ผมอาจจะตอบเร็วไปหรือช้าไปหรือคลิปมันอาจจะสั้นไปยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะ มันเป็นแบบว่าช่องเราก็ไม่ได้ใหญ่หวือหวาขนาดนั้น แต่ก็มันก็มีคนดูดูอยู่แหละ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ รวมถึง stream ในวันทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันพุธนะครับผมเวลา สี่ถึงห้า โมงเย็นหรือถ้าใครอยากให้เปลี่ยนก็สามารถบอกกันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผม QNP Zero TV หรือพี่คิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ รอยยิ้มของทุกคนคือความสุขของผมเสมอนะครับ